พาคุณแม่มาสับหน่อไม้เด้อพี่น้อง อยู่หัวไฮ่ปลายนานะแม่ โชว์เบิ่งกันนะ ป๊าด หน่องามงามพี่น้อง หน่อนางดินอย่างนี้ขาวโจนพาน <laughs> นี่เด้อพี่น้อง หน่อไม้มันออกในกอไผ่ครับ คุณแม่คุณได้เด้อ ไอ้แม่ใหญ่ผือไปทางไหนล่ะ
สายเพิ่นเลย เพิ่นหมุนหาอยู่
จ้ะ หน่อไม้เด้อ ออกโดยธรรม
หน่อนางดินเดี๋ยวมันจังขาว
หน่อธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ครับ มาครับพี่น้องติดตามเด้อ นี่ครับ <laughs> คุณแม่เพิ่นมาหาหน่อไม้ครับวันนี้ ครับ ป่าเป็นห้วยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ป่าธรรมชาติ หน่อไม้ หมุนหานำป่านำดงสินะครับ หาหน่อไม้ก็หาแบบนี้แหละ ครับ คุณแม่เพิ่นขยันเด้อนี่ครับ หาหน่อไม้ป่าไปแกงเด้อครับนี่ บ่ได้ต้องซื้อต้องหาหยังดอกครับ ครับ หน่อบักใหญ่คุณแม่ เด้อครับ คุณแม่เรา น้ำห้วยก็น้ำห้วยมากเด้อพี่น้อง น้ำห้วย <laughs> น้ำท่าก็เริ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ ฮอดหน้าทำนาหน้าฝนแล้ว เห็นอยู่บ่แม่ นั่นตั้งผู้อยู่ หรือเจ้าจะไปเอาหน่อนั่นก่อนก็ได้ พุ่นตั้งสุกโลกอยู่พุ่น ครับ เนี่ย ครับ หน่อไม้เด้อพี่น้องนี่ครับ หน่อนางดินนะครับ หน่อใหญ่ๆ งามๆ นี่ครับ นี่ครับ พอดีแกงพอดีครับ มาแม่ มาแม่ บ่เอาบ่ พี่ นี่
บักเพ็ญกินหน่อไม้บ่ได้ มันเป็นรอย มันเลยบ่มีผู้ใดหา
แม่นบ่
คันบักเพ็ญกินได้ มันสิมีหน่อไม้
ครับ
ที่ฟื้นลงมาเอาผิวสิ
ให้คุณแม่เพิ่นสับเด้อพี่น้อง
หน่อแข็งอยู่ ก็มันแข็งอยู่
กันนะแม่โชว์กันนะ พอดีอยู่บ่สับนี่ พอดีนะครับ พอดีหน่องามๆ เนาะแม่เนาะ สามหน่อนี่ก็แกงกินบ่เบิด งามเด้อพี่น้องนะครับ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่าของแท้เด้อพี่น้อง ลงมาหาอยู่ในป่ากับป่าลำห้วย พี่แม่มาเอาหน่อพี่แห้งหน่อใหญ่บัดทีนี้แม่ ครับ แม่เรามาเอาอยู่นอนี่อีกนอหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่นตั้งสรุป แม่เอาแม่ แม่ใหญ่ผือ โอ้เขาว่านไปใส่แล้ว นี่ครับนอหนึ่งอยู่ในนี่ มาแม่มาซับเอาแม่นี่ หน่อไม้บืนเพิ่นตั้งผู้พี่เวอยู่ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ